ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ BaNANALive กันอีกครั้งค่ะ คราวนี้เจอกับจิงเกิลและนี่เลยคุณหน้าคุณตาอยู่แล้ว
ครับผมสนุกเกอร์ DIY Expert ครับ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งทุกครั้งที่เจอเราสองคนแล้วเนี่ย ทั้งจิงเกิลทั้งพี่นุกเนี่ย
ครับผม
เราก็จะมีทั้งสินค้าดีๆ มาแนะนำมีทั้งราคาดีๆ โปรโมชั่นดีๆ มาแนะนำอีกแล้ว ซึ่งคราวนี้อะไรคะพี่นุกข้างๆเราเนี่ยวันนี้เราจะมาแนะนำอะไรคะ
gaming รุ่นใหม่ครับเป็น gaming โน้ตบุ๊กที่
อ๋อ
ออกแบบมาสำหรับคนที่ชื่นชอบการเล่นเกมหรือทำงานด้านกราฟิกนะครับ เป็นแบรนด์ ASUS นะครับ
ASUS
ซึ่ง
เอาใจสาย gaming เลย
ใช่แล้วครับ ซึ่งเมื่อสักประมาณอาทิตย์ 2 อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเราก็มีการเปิดตัว
ค่ะ
gaming โน้ตบุ๊กจากแบรนด์ ASUS ที่เป็นตัว premium product นะครับ ชอบสเปคสุด แรงสุดดีไซน์สวยนะครับผมก็จะมี
อ่า
ASUS ROG นะครับผมที่เป็น
อ่า
gaming โน้ตบุ๊กในระดับสูงเองครับ อย่างตัว ROG Strix Scar ที่เราทำการรีวิวกันไปแล้วนะครับ
อ่ะ
มาถึงวันนี้ครับผมก็จะเป็น
อืม
gaming โน้ตบุ๊กที่เน้นในเรื่องของความคุ้มค่า เน้นความทนทานครับ
อ่า
มาถึงคิวของใช่แล้ว
ราคาดีราคาคุ้ม
มาถึงคิวของ ASUS TUF Gaming ปี 2022 แล้วครับ อย่าง
A15 ปี 2022
ใช่แล้วครับ ชื่อรุ่นเต็มๆเขาก็คือตัว
โอ้
ASUS TUF Gaming A15 FA 507RC ครับ รหัสลงท้ายด้วย HN005W ครับ รุ่นนี้เลย
อ๋อ รุ่นนี้เลยแล้วรุ่นนี้เนี่ย ใช้พวกขุมพลังจากอะไรบ้างคะพี่นุก
CPU ครับ
อ่า
เครื่องใหม่ปี 2022 CPU ก็ต้องเป็นรุ่นใหม่ในปี 2022 เช่นกันครับ
อ๋อ
ขุมพลังที่ใช้ในเครื่องนี้รุ่นนี้ฮะ
ค่ะ
เป็น AMD Ryzen 7 6000 Series ครับ อย่าง AMD Ryzen 7 6800H นั่นเองครับ
โอ้ ตัว 6,000 นี่คือตัวใหม่สุดเลยใช่ไหมคะพี่นุก
ใช่ครับผม
ว้าว เดี๋ยวต้องรอฟัง เดี๋ยวพี่นุกจะมาแบบว่าเล่าให้ฟังว่าตัวเนี้ยมันดียังไง หรือว่ามันต่างจากตัวที่แล้ว หรือว่ามีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง
ใช่ครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ย
เนาะ
เดี๋ยวขอเล่าให้ฟังเรื่องของ
เออเออ
Segment หรือ Position ของตัว ASUS TUF Gaming ก่อนนะครับ TUF Gaming เนี่ยจะเป็น Gaming ในระดับเริ่มต้นจากแบรนด์ ASUS ถ้าถึงนึกถึงโน้ตบุ๊ก
อ่า
Gaming ในราคาประหยัดคุ้มค่าไม่แพงมาก แต่เน้นความทนทานนะครับ ก็เลือกเป็น
อืม
ASUS TUF ตัวนี้ได้ ในส่วนของ Gaming ที่เป็นพรีเมียมอย่างที่บอกไปครับ ก็จะเป็น ASUS ROG นะครับผม
ค่ะ อ่า
และก็เจาะกลุ่มตลาดที่แบบกลุ่มนักศึกษาทำงานนะครับผม
หมายถึงตัวนี้ใช่ไหมคะตัวทัฟ
ทำงานด้านกราฟิกเล่นเกมด้วยพกพาไปได้อย่างสะดวก และก็การันตีเรื่องของความทนทาน ที่ได้รองรับมาตรฐานการผลิตจาก Military Grade ด้วยครับ
โอ้
ดังคอนเซปต์ ใหม่
อืม
แรงและทนมาก
อืม
ๆ ครับกับ ASUS TUF Gaming ปี 2022 ครับ
ว้าวใหม่แรงทน
ใช่แล้ว
ราคาคุ้มค่า ต้องติดตามในไลฟ์นี้เลยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มลงลึกในเรื่องของรายละเอียด หรือว่าดีไซน์หรืออะไรก็แล้วแต่ของเจ้าตัวนี้เนาะก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วย
ครับ ครับผม
เนาะ แล้วถ้าเกิดว่าใครที่มีคำถามอะไรสงสัยอะไรคอมเมนต์เข้ามาถามได้ เดี๋ยวเราจะรออ่านคอมเมนต์แล้วก็คอยตอบไปให้ วันนี้อยู่กับพี่นุ๊กอยู่แล้วเนาะ
ใช่แล้วครับ ก็รอมีคำถามอะไรก็ถามมาได้ครับรอตอบอยู่นะฮะ
ถูกต้อง โอ้ใช่ เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยระหว่างนี้เราเริ่มกันไปเลย เริ่มไปเลย ระหว่างนี้ใครแบบว่า ฟังเราไปเรื่อยๆอยากจะถามอะไรถามเข้ามาได้ แต่เดี๋ยวเราจะมาขยายความค่ะเมื่อกี้ที่ไม่เมื่อกี้เนี่ยพี่นุ๊กเพิ่งพูดไปเลย ไม่แรงทน อันนี้เนี่ยมันยังไงคะ
ไม่แรงทนเราเอาคำแรกก่อนเนาะ
มันคือยังไงต้องอธิบาย เออไม่เป็นคำๆเลยแล้วกัน
คำแรกครับคำว่าใหม่นะครับสำหรับตัว ASUS TUF Gaming ปี
อือหือ
2022 นะครับ
ค่ะ
ใหม่ในที่นี้ครับก็จะมาพร้อมกับ CPU รุ่นใหม่ล่าสุดที่ใช้โครงสร้างและสถาปัตยกรรมการผลิตแบบใหม่ครับ
โอ้
AMD Ryzen 6000 Series นะครับเขาจะเปลี่ยนสถาปัตยกรรมการผลิตที่เล็กอยู่แล้ว
เล็ก
ดีอยู่แล้ว 7 นาโนเมตรครับให้เล็กลงเหลือ 6 นาโนเมตร
เล็กลงไปอีก
ใช่แล้วครับและสิ่งที่มันเล็กลงแบบนี้จำนวนทรานซิสเตอร์สามารถใส่ได้เยอะขึ้น การกินพลังงานกินน้อยลง การคายความร้อนน้อยลงครับ
อ่า
และแน่นอนครับ Clock Speed เนี่ยจะมีความเร็วที่สูงขึ้นกว่ารุ่นก่อนหน้านี้อย่าง AMD Ryzen 7 5000 Series ด้วยซ้ำครับ
โอ
โดยจะมีความเร็วสู้งสุดอยู่ที่ 4.7 GHz ครับ แบบ 8 core 16 thread นะครับ แต่ในแต่ก่อนเนี่ยตัวที่เป็น AMD Ryzen 7 5800S เนี่ยจะมีความเร็วสูงสุดอยู่ที่
ค่ะ
4.4 GHz เท่านั้นครับ
โอ
ตัวใหม่ 4.7 กิกแรงขึ้นเยอะเลยแถม
้ ค่ะ
AMD ยังเคลมมาว่าเรื่องของแบตเตอรี่จะอยู่ได้นานขึ้น ความร้อนน้อยลงด้วย ก็จะทำให้เวลาพกพาไปข้างนอกที่เป็น
อืม
gaming โน้ตบุ๊กเนี่ยแบตเตอรี่สามารถใช้งานได้ยาวนานยิ่งขึ้นนั่นเองครับ
นี่คือข้อดีของการที่มีการอัปเกรดขึ้นมาเป็น 6,000 ซีรีส์
ใหม่ก็คือใหม่เรื่องของ CPU ที่มาที่เป็นรุ่นใหม่
อ่ะ รุ่นใหม่ขึ้น
ใหม่ด้วยเทคโนโลยีการผลิตจาก 7 นาโนเมตรเป็น 6 นาโนเมตรที่มันแรงขึ้นประหยัดไฟและเย็นขึ้นนั่นเองครับ
อ๋อ ก็คือเอาง่ายๆถ้าสรุปให้ง่ายๆ สั้นๆ ก็คือ เครื่องจะเร็วขึ้น แรงขึ้น ประหยัดแบตมากขึ้น ระบายความร้อนได้ดีมากขึ้นนั่นเองถูกไหมนี่คือข้อดีเลย
ใช่แล้วครับ
โอ้นี่แค่เริ่มต้นเองนะ
และนอกจากนั้นครับน้องเกิลใหม่ยังไม่หมดนะ
อืม อ่ะยังไม่หมดอีกเหรอ
มีกราฟิก on CPU ที่ได้พัฒนาให้สูงขึ้นและประสิทธิภาพดีขึ้นแบบก้าวกระโดด จนแรงแบบไม่ได้แพ้การ์ดจอแยกเลยครับ
อ้าว
อย่างตัว AMD Radeon RX 680M นะครับที่เป็นกราฟิก
ค่ะ
on CPU ตัวใหม่นะครับประสิทธิภาพนั้นสูงพอๆกับ gaming การ์ดจอแยก gaming โน้ตบุ๊กได้หลายตัวเลยด้วยซ้ำนะครับ
โอ
ซึ่งตัว้ผมเองเนี่ยประทับใจมาก
อ๋ออ๋อ
คือได้ทดสอบการเล่นเกมคือปิดการ์ดจอแยก
ได้ลองมาแล้วใช่ไหมพี่นุ๊ก
และใช้งานกราฟิก
เออ
on CPU ครับ
ค่ะ
สามารถเล่นเกม PUBG ที่กินสเปคสูงต้องใช้การ์ดจอแยกครับ แต่เนี่ยกราฟิก on CPU เล่นได้ครับ ในระดับ
โอ้
40-50 เฟรมต่อวินาทีฮะ
ถือว่าเยี่ยมเลย
เยี่ยมมากครับ แล้วก็นี่
อ๋อ
มันก็เป็นอะไรที่แบบโอ้ฉีกแนวเลยครับ แต่ก่อนเนี่ยเราต้องพึ่งการ์ดจอแยกเนี่ยแต่ตอนนี้เนี่ยแค่กราฟิก
ค่ะ
on CPU ยังทรงพลังขนาดนี้ครับ และก็ตัวเครื่องเนี่ยก็ยังมาพร้อมกับการ์ดจอแยกด้วยนะ
อืม อ๋
การ์ดจอแยกก็จะทำงานด้านกราฟิกได้ดีขึ้นสูงขึ้น
ค่ะ
ถ้าเล่นเกมหนักจริงๆตัวเครื่องก็จะมี
ดีขึ้นมาอีกเลย
NVIDIA GeForce RTX 3050 มาให้ด้วยนะครับ4 GB DDR6 ก็รองรับการเล่นเกมที่เกมในปัจจุบันที่ต้องการเนี่ยได้อย่างสบายๆครับ
เรียกว่าตอบโจทย์สายเล่นเกมสุดๆเลย
และเรื่องใหม่อีกเรื่องหนึ่งครับ
ยังไง
คือเรื่องของแรมที่เป็นแรมระบบใหม่ครับ เป็นเทคโนโลยีใหม่อย่างตัวแรม DDR5 ครับ เราใช้ DDR4 เนี่ยมาร่วม 6-7 ปีแล้ว ถึงเวลาเปลี่ยนแล้วที
จาก 4 เปลี่ยนไปเป็น5
ใช่ ก็จะมีระบบที่สูงขึ้นครับ นี่คือความใหม่ก็คือเรื่องของ CPU ที่เป็น Ryzen 6000 Series กระบวนการผลิตใหม่
อ่า
ชิปกราฟิก on CPU แบบใหม่นะครับ และก็มีแรมที่เป็นชนิดใหม่
อ่าฮะ
และอีกอย่าง
โอ
เรื่องข้องการดีไซน์ครับ น้องเกิลครับ เดี๋ยวพี่ให้ดูนิดนึง
เป็นแบบใหม่ด้วยเหรอ
ดีไซน์เนี่ยฝาหลังครับ
ยังไง
นี่ฝาหลังจะเป็นโลโก้
ว้าวเห็นไหม
TUF แบบใหม่แบบนี้ครับ
อ๋อ
และก็ฝาหลังเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมอลลอยครับ แข็งแรงทนทาน ตามคอนเซปต์สวยแรงทนอยู่แล้วครับเดี๋ยวไปขยายความเรื่องทนอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ
อ่า เดี๋ยวเราไปที่หลังเนาะอันนี้คือแค่บอกในเรื่องของดีไซน์มันจะเป็นรูปแบบใหม่
ใช่ แล้วก็ตัวเครื่องนะครับ
อ๋อ
ผมตัวจอภาพเองก็ตามเนี่ยจะมีขนาดที่เล็กลงครับ ขอบจอจะเล็กลงครับทำให้สัดส่วนเครื่องมันเล็กลง และน้ำหนักเนี่ยถ้าจำไม่ผิดรุ่นก่อนเนี่ยจะอยู่ที่ 2.3 กิโล รุ่นใหม่จะอยู่ที่
อ่ะฮะ
2.2 กิโล
ก็เล็กลงมาเบาลง
เหตุผล ใช่ที่มันเบาลง Google ครับ เบาลงเพราะขอบจอครับ
เพราะ
ด้านบนด้านข้างมันเล็กลง
เล็ก
สัดส่วนของเครื่องโดยรวมเล็กลงไปด้วย พกพาก็ง่ายน้ำหนักก็เบาขึ้นครับ
ไหนเบาขนาดไหน
นี่ gaming โน้ตบุ๊กนะ
เฮ้ย จ้าแต่ว่าคือปกติอะ gaming โน้ตบุ๊กอะมันจะหนักอยู่แล้วแต่ถ้าถามว่าตัวเนี้ยโอเคเบาลงแล้วก็ไม่ได้หนักมากขนาดนั้นแต่เวลาเราเล่นเราไม่ได้ถืออย่างนี้เล่นเกมอยู่แล้ว
มันหนักมากใช่แล้วครับ อืม อืม อืม
ก็ไม่ได้เป็นไร
ใช่ครับ
เนาะมันก็จะเป็นแบบหนักพวกตอนเวลาพกพาเฉยๆ
อืม อืม
เนาะโอ้โหเลิศเลิศหลายอย่างเลยนะนี่แค่เรื่องของใหม่ยังไม่ไปแรงยังไม่ไปทนมันยังดีเลิศขนาดนี้เลยหมดแล้วเนาะเรื่องใหม่หมดไหมคะพี่นุ๊ก
เรื่อง อืม ใช่แล้วครับ แล้วก็ใหม่ก็ประมาณนี้แหละใหม่ด้วย CPU กราฟิก
อ่ะใหม่ประมาณนี้
on CPU กระบวนการผลิตแบบใหม่กราฟิก on CPU มีเรื่องของการดีไซน์ใหม่
เออ แรมใหม่อ่ะ อ่ะดีไซน์ใหม่โอ้
นะครับผม
เยอะมากๆค่ะเราไป
ใหม่ ผ่านไปแล้ว
เออเราไปต่อ
เราไปต่อครับ
ต่อค่ะไปต่อที่แรงไหม
แรงครับผม
ตามเลยใหม่แรงทนเราไปต่อที่แรงค่ะ
ที่บอกว่าแรงนะครับแน่นอนครับ CPU AMD Ryzen 7 6800S ตัวนี้ครับรหัส
ยังไงคะ อือหือ
H ลงท้ายเนี่ยเป็นตัว High Performance ซึ่งจะเป็น
ค่ะ
CPU ที่ถูกเลือกใน Gaming Notebook นะครับ ที่รองรับการทำงานด้านกราฟิกได้ดีได้เร็ว เป็น CPU ที่มีแกนประมวลผลที่เยอะครับ
อ่า ฮะ
แต่แกนประมวลผลเนี่ยยังเท่าเดิมกับ
ค่ะ
Ryzen 5000 Series อยู่นะครับ 8 Core 16 Thread แต่ด้วย
อ่า
Clock Speed แบบ Boost เนี่ยมันจะสูงขึ้นจาก 4.4 เป็น 4.7 กิก การที่มี Clock Speed ของ CPU ที่สูงแบบนี้นะครับ การเล่นเกมมันจะได้
ค่ะ
frame rate ที่สูงขึ้น
โอ
เล่นเกมพูดง่ายๆคือมันจะไหลลื่น
้
ลดอาการกระตุกนะครับ การควบคุมการ control ในการเล่นเกมมันจะดีขึ้นและแม่นยำขึ้นนะครับ
อ๋อใครที่เคยมีปัญหาในเรื่องของเล่นเกมแล้วกระตุกเล่นแล้วมันแบบหน่วงๆช้าๆอะไรเงี้ยตัวนี้มันจะตอบโจทย์มากขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับ และเมื่อเทียบกับ Ryzen 5000 Series อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการคลายความร้อนอย่างที่บอกไปนะครับผมพอคลายความร้อนมันน้อยปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
clock speed เนี่ยพอเครื่องมันเย็นเนี่ยครับมันสามารถดัน
อือหือ
clock speed สูงสุดได้เต็มประสิทธิภาพ คือไม่ใช่ว่าพอร้อนปุ๊บมันจะลดความเร็วลงมาทำให้เวลาเล่นเกมแล้วรู้สึกอาการเล่นเล่นแรกๆลื่นอยู่
อ่าฮะ
เล่นไปสักชั่วโมง2ชั่วโมงมันร้อนขึ้นแล้วเกิดมีปัญหา
เริ่มแล้วเริ่มมีอาการใช่ไหม
ใช่แต่ในขณะที่ 6,000 ซีรีส์ครับ อย่างที่บอกไปกระบวนการผลิตมันเล็กลงครับมันสามารถรีดประสิทธิภาพได้สูงสุดครับทำงานได้เต็มที่
อ่าฮะ โอ้
ก็จะเหมาะกับคนที่เล่นเกมนานๆแล้ว เคยเจอเคยประสบปัญหาเล่นไปแรก
โอ้โอ้
ๆ ไม่มีปัญหาเล่นไปสักชั่วโมง2ชั่วโมงเริ่มกระตุก อันนี้จะไม่มีปัญหาแบบนี้แล้วนะครับ
เริ่ม อ่าตัวนี้ไม่ต้องห่วงเลยเรื่องแบบเล่นไปนานๆแล้วยิ่งลดลงให้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ และเรื่องของความแรงนะครับยังไม่หมดเรื่องของ
ค่ะ
CPU ครับ อย่างที่บอกไปอย่างชิป
อืม
GPU เนี่ยมันเล่นเกมได้นะ on CPU เนี่ยเล่นเกมได้
อ่า
ในส่วนของ RAM นะครับผมระบบบัสแรมจะสูงขึ้นจาก DDR4 มาเป็น DDR5 จาก 3,200 เมกะเฮิรตซ์ครับ ก็ขยับขึ้นมาเป็น 4,800 เมกะเฮิรตซ์แน่นอนครับ ระบบบัสแรมที่สูงขึ้นเนี่ยการเข้าถึงข้อมูล เช่น เราคลิกคำสั่งไปแรมไปขอข้อมูลจาก storage มาให้ CPU ประมวลผล ถ้ามีระบบบัสที่สูงขึ้น การตอบสนองในการเข้าถึงข้อมูลจาก storage เข้าถึงข้อมูลจาก อินเทอร์เน็ตเบราว์เซอร์อะไรต่างๆเนี่ยมันจะเร็วขึ้น
อ่าฮะ
การตอบสนองก็จะเร็วขึ้นครับ คลิกปุ๊บ ยิงปั๊บ กดปุ๊บ ยิงปั๊บ มันจะตอบสนองได้ทันทีครับ
อ๋อ
จะไม่เกิดการ delay จะไม่เกิดการรอคำสั่งในการประมวลผลแน่นอนครับ การทำงานในเรื่องของตัว RAM DDR5 ก็จะช่วยในเรื่องของความแรงที่ดีขึ้นเสถียรขึ้นเข้าถึงข้อมูลได้ดีขึ้น แน่นอนครับ ทุกอย่างในการทำงานเนี่ยมันจะเกิดการตอบสนองของเครื่องที่เร็วขึ้นนั่นเองครับ นั่นเป็นเหตุผลว่าคำว่าแรงครับอันที่ 2เนาะ
แรงอ๋อก็คือ
และเรื่องของความแรง
อืมอืมอืม
เวลาเล่นเกมน้องเกิลครับ
ยังไงคะ
อย่างเกมเมอร์เนี่ยเขาจะนึกถึงเรื่องของตัวการ์ดจอ
อ่า
การ์ดจอแยกมีหรือเปล่าดีหรือไม่นะครับ การ์ดจอแยกที่ถูกใส่ไว้ในตัว TUF Gaming นะครับผมตัว A15 รุ่นนี้นะครับจะเป็น NVIDIA GeForce RTX 3050 ครับซึ่งเกมในปัจจุบันนี้นะครับ
อืม
เกมในปัจจุบันนี้เนี่ยก็จะเป็นเกมที่ใหม่ๆเนี่ยที่จะรองรับกับ 2 เทคโนโลยีในการเล่นเกมครับ
อือหือ
น้องเกิลเล่นเกมเนี่ยน้องเกิลอยากได้ภาพสวยไหม
ต้องสวยด้วยสิ
อย่างพี่อ่ะอย่าง
อ๋อมันเป็นสีสันคมชัดอะไรอย่างงี้
ขนาดพี่เองเนี่ยพี่ยังได้อยากได้แฟนสวยเลยเหมือนเกิลอย่างเงี้ย
เอ ออุ้ยตายแล้วพูดถึงเรื่องอะไรคะเนี่ยอันนี้มาแนะนำคอมก็ไปถึงเรื่องอะไรคะเนี่ยเออ
เย้ หยอกหยอกหยอกครับ ตัวคนที่เล่นเกมเองเนี่ยเขาก็จะนึกถึงแบบภาพเนี่ยเวลาเล่นเกมต้องสวย แต่ RTX เนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของความสวยเรื่องของเทคโนโลยี Ray Tracing ครับ Ray Tracing เนี่ยมันจะเป็นเทคโนโลยีที่หน่วยประมวลผลแสงและเงาทำให้ภาพมันสวย
อ๋อ
ซึ่งเกมใหม่ๆ ทุกวันนี้มันจะมีฟีเจอร์ตรงนี้ และฟีเจอร์ตัวนี้เนี่ย NVIDIA RTX เนี่ยก็สามารถแสดงผลเรื่องของ Ray Tracing หรือแสงและเงาได้สมบูรณ์แบบทำให้เกิดภาพที่สมจริงและสวยงามในการเล่นเกมนั่นเองครับ
โอ้การเล่นเกมของเราก็คือเรียกได้ว่ามันจะมีอรรถรสในการเล่นมากขึ้น
ภาพมันต้องสวย
เราได้เห็นภาพที่แบบไม่ซีดหรือไม่ได้แบบสว่างหรือไม่ได้แบบอะไรเกินไปถ้าภาพมันสวยเราเล่นเกมมันก็สนุกอะเนาะ
ใช่ครับ ใช่แล้วครับ
โอ้ตัวนี้ตอบโจทย์
และนอกจากความสวยแล้วมันก็จะเป็นเรื่องของการเล่นเกมที่ต้องการ frame rate ที่สูง
อ่าฮะ
ภาพที่ต้องชัด ถ้าเกิดภาพไม่ชัดเนี่ยเวลาเรามองแบบระยะไกลๆเวลาจะเล็งเป้าเนี่ยถ้าเกิดภาพมันซ้อนมันไม่ชัดมันไม่ปรับให้ภาพชัดเนี่ยภาพมันเบลอมันซ้อนๆกันเนี่ยเวลาเราเล็งเป้ายิงเนี่ย
เออเออเออ ค่ะ
มันจะเล็ง
เดี๋ยวมันไม่ถูก
มีโอกาสเล็งพลาดสูงมากครับ
ละอ๋อจริง
แต่ตัวเทคโนโลยีที่อยู่ใน RTX เนี่ยจะมีตัว DLSS ครับก็คือ Deep Learning Super Sampling หน่วยประมวลผล AI ที่มันจะปรับให้ภาพมันชัดขึ้น
อือหือ
การมองภาพจะชัดขึ้นเล็งเป้าจะง่ายขึ้น
อ๋อ
และนอกจากความชัดครับน้องเกิ้ลมันยังมีการปั่นเฟรมที่สูงขึ้นจากหน่วยประมวลผล AI ครับที่ทำให้ frame rate ที่มันมีอยู่เนี่ยปรับให้เฟรมมันสูงขึ้นทำให้เกิดความลื่นไหลเวลาเล่นเกมมาเจอเกิด การ control เกมหรือการควบคุมการเล็งเป้าเนี่ยยิ่งทำให้เกิดการเล็งเป้าหรือการเล่นเกมได้ดียิ่งขึ้นครับ ดังนั้นเนี่ยคนเล่นเกมเนี่ยเขาจะมาอยู่2เรื่องใหญ่ๆครับ
ว้าว เออ
ลื่นครับ
อ่าใช่ต้องลื่น
ลื่นและชัดครับเรื่องแรกและมันมีอยู่ในเทคโนโลยีที่เป็นของตัว
ค่ะ
NVIDIA GeForce RTX และก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ
อ่า
Ray Tracing แต่
ค่ะ
ตัวการ์ดจอเนี่ยจะไม่สามารถประมวลผลและทำงานได้เต็มประสิทธิภาพถ้า
อือหือ
ไม่ได้ใช้ผ่านตัว CPU AMD Ryzen 6000 Series ครับซึ่ง AMD 6000 Series เนี่ยเขาจะมีเทคโนโลยีที่สามารถให้ CPU สามารถเข้าถึงตัวแรมได้ทันทีเลยครับเขาเรียกว่า เทคโนโลยี Resizable Bar ครับ
อ๋อ
ตัวการ์ดจอเนี่ย memory ในตัวการ์ดจอเนี่ย CPU สามารถเข้าถึงข้อมูลและสามารถป้อนคำสั่งได้ทันทีและพอป้อนคำสั่งได้ทันทีทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
ตัวการ์ดจอเองก็จะประมวลผลและได้ประสิทธิภาพสูงสุดของการ์ดจอครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาเราเลือกซื้อ gaming โน้ตบุ๊กดีๆสักเครื่องแรงๆเร็วๆ
ค่ะ
อย่าลืมนึกถึง AMD Ryzen 6000 Series ที่มันจะช่วยดึงศักยภาพการ์ดจอดึงศักยภาพในการทำงานโดยรวมออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมนั่นเองครับ
อ่า อืมซึ่งมีอยู่ในเครื่องนี้
นี่คือคำว่าแรง
แรงโอ้โห
เป็นไงบ้างแรงไหมถูกใจไหม
เพิ่งใหม่เพิ่งแรงโดถูกใจมากหลายเรื่องฟังแล้วแบบว้าวเรื่องนี้ตัวดี
ใช่ครับผม
ยังไงต่อยังมีในเรื่องของทนอีกอันนึง
เรื่องของความทนครับ
ยังไงคะคิดว่าน่าจะเป็นตัวเครื่องใช่ไหมคะทน
เรื่องของความทน ใช่ครับอ่ะให้ดูภาพรวมก่อนครับ
อ่ะดูภาพรวม
ตัววัสดุการผลิตเนี่ยไม่ได้เป็นพลาสติกครับตัวฝาหลังเนี่ยเป็นอลูมิเนียมอลลอย และผมได้มีโอกาสนะครับเกเรนิดนึงครับไปแกะเครื่องครับ
ยังไงคะเนี่ย
ภายในของตัวเครื่องเนี่ยเหมือนกับเขาเคลือบสารบางอย่างเนี่ยซึ่งคล้ายๆกับจะเป็น low case หรือโครงสร้างนิรภัย
อือหืออือหือ
มันจะทำให้มีความแข็งแรงเวลาตกกระแทกจะไม่กรอบเปราะแตกได้ง่าย
อ๋อ
แน่นอนครับทำมาแบบนี้เนี่ยทาง ASUS เขาก็ได้ไปทดสอบกับ การทดสอบที่เป็น military grade ครับ หรือผ่านการทดสอบการผลิตที่เป็นมาตรฐานการผลิตแบบผ่านการทดสอบความทนทานทางการทหาร หรือเราเรียกว่า military grade นะครับ โดยใช้พื้นฐานการทดสอบจาก
อือหือ
military standard 810S ครับ
ว้าว
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความร้อนจัดผ่านการทดสอบมาแล้วว่าสภาวะอากาศร้อนๆนะใช้งานได้สบาย
อ่าฮะ
เย็นจัดก็สามารถใช้งานได้ หรือ สภาวะหรือใช้งานบนพื้นที่ที่สั่นสะเทือน สั่นสะเทือนอย่างรุนแรงเนี่ย
อ๋อ คือเขาทดสอบมาหมดแล้วทุกแบบอุณหภูมิทุก
ใช่ เย็นจัดก็ผ่าน
ก็ได้
ร้อนจัดก็ผ่าน
ก็ได้
สั่นสะเทือนจากเครื่องจักรหรือสั่นสะเทือนในการใช้งานก็ผ่าน
อ๋อ
หรือแม้กระทั่งความชื้น เวลามีความชื้นใช้งานบางทีโน้ตบุ๊กเจอความชื้นปุ๊บดับแฮงก์มีปัญหา
เออเออเออ
แต่นี้ก็ผ่านการทดสอบและสุดท้ายครับ
อ่ะ
Drop Test ครับจากความสูง1เมตร22เซนก็ผ่านการทดสอบ และการันตีและมั่นใจได้เลยครับว่า ถ้าหากคุณเป็นคนที่ชอบพกพาโน้ตบุ๊กและต้องการโน้ตบุ๊กที่ทนจริงๆครับ ตัว ASUS TUF เนี่ยมันการันตีด้วยมาตรฐานการผลิตระดับสูงอย่าง
อืม
Military Grade ครับ ผ่านการทดสอบความทนทานทางการทหารถึง
ว้าว
5 รายการด้วยกันครับ และก็ทำให้อุ่นใจ
เอออุ่นใจอย่างนี้เราก็แบบ เฮ้ยถือว่าเครื่องทนเครื่องก็จะยังอยู่กับเรานานๆไม่ว่าเราจะแบบพามันไปเจอสนามรบขนาดไหนมันก็ยังมีความแข็งแรงทนทาน
ใช่ครับ ถูกครับน้องเกิลครับและ
เออ
ที่สำคัญครับ ถึงแม้ว่าใช้งานเป็นหนักแบบ แล้วมันเกิดอุบัติเหตุจากการใช้งานนะ
เออเออเออ
ASUS TUF เขายังมีประกันอุบัติเหตุให้ครับ เป็น Perfect Warranty ครับ 1 ปี
โอ้อยู่กับได้1 ปี
คือประกันอุบัติเหตุนะ1ปี แต่ประกันเครื่องอะ 2ปีแบบ
อ่ะฮะ
on-site service เสียเมื่อไหร่ซ่อมถึงสถานที่แต่ประกันอุบัติเหตุเนี่ย
ถึงที่เลย
Perfect Warranty เกิดตกหล่นน้ำหกใส่ไฟช็อตฟ้าผ่าจอแตกมาอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
สามารถไปเคลมประกันอุบัติเหตุได้ แต่จะต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับ ก็คือ 20% ของราคาซ่อม
เอ้ยแต่ว่าก็ยังถือว่าไม่สูง 20%
สมมติซ่อมจอ 5,000 จ่าย 1,100ครับ
ค่ะ
เราไม่ได้จ่ายทั้ง 100%และประกันยังมีอยู่ ไม่ใช่ว่าเกิดอุบัติเหตุตกปุ๊บ
ไม่ได้ใช้ได้รอบเดียวใช่ไหม
ใช่
อ๋อคือสามารถใช้ได้ตลอดอ๋อได้ครั้งเดียวแต่หมายถึงว่าภายใน1
ได้ครั้งเดียวครับได้ครั้งเดียวครับ
ปี
ใช่ แล้วก็ถ้าเกิด เกิดอุบัติเหตุต่างๆ นานาเนี่ยมันก็ครอบคลุมให้แล้วก็ประกันยังเดินต่อได้
อืมอืม
หมายถึงประกันเครื่องนะครับแต่ว่าถ้าเป็นโน้ตบุ๊กทั่วไปเนี่ย
อ่า ค่ะ
เวลาเกิดอุบัติเหตุแล้วไม่มีประกันอุบัติเหตุ
ก็จบแล้ว
จอแตกปุ๊บเนี่ยคือประกันหมดทั้งเครื่องเลยนะครับผม
จ่ายราคาเต็ม อ๋อ อ่าใช่ด้วยเนาะ
นะครับ ก็
ถือว่า
จบเลยครับ
เป็นเครื่องที่มีการอัปเกรดขึ้นมาให้ทั้งสมคำที่พี่นุกพูดเลยว่าใหม่แรงทนเขามาใหม่จริงๆพัฒนาเป็นระบบใหม่อะไรนู่นนี่ใหม่
ครับผม
แล้วก็การพัฒนาใหม่นะมันก็ทำให้เครื่องแรงจริงๆเออรวมถึงวัสดุหรืออะไรเงี้ยก็เครื่องทนด้วย
ทนด้วยครับ
เฮ้ยตอบโจทย์มากเลยสาย gaming รับรองว่า ใช้แล้วไม่ผิดหวัง แถมราคาก็คุ้มค่าด้วยใช่ไหมคะพี่นุก
ใช่แล้วครับ ในส่วนของเรื่องของการระบายความร้อนหลายคนเป็นห่วงเป็นกังวลนะไม่ต้องกังวลนะครับ
อืม เออเออเออ
เพราะว่าช่องระบายความร้อนเนี่ยมีรวมถึง 3 ช่องครับ แล้วก็เขาได้พัฒนาตัวพัดลมระบายความร้อนเนี่ย1ใบพัดเนี่ยมี 2 ตัวนะ
อืม มีสองตัวด้วย
พัดลม 1 ตัวนี่มีจำนวนใบพัดถึง 84 ใบพัด
โอ
ยิ่งมีใบ้พัดเยอะเท่าไหร่นะครับ มันยิ่งตักอากาศและสร้างแรงลมในการระบายความร้อนได้ดีขึ้น และการที่มีใบพัดที่เยอะแบบนี้นะครับ
ค่ะ
นอกจากสร้าง air flow หรือแรงลมได้สูงแล้วนะครับเพื่อความเย็นแล้วนะครับ
เออ
ยังให้ความเงียบด้วยไม่เกิดเสียงรบกวนที่มากระหว่างการเล่นเกมด้วยครับ เล่นเกมก็ได้มีความสุขฟิน
เออฟินไปเลยสบาย
ไม่มีเสียงรบกวนนะครับผมไม่ใช่ว่าเล่นเกมอยู่ฟูแล้วแบบ
เออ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 
เล่นเกมกับเพื่อนอ่ะผ่าน Discord นะครับ และมีเสียงพัดลมเข้าไปในไมโครโฟนโอ้โหมันดูรำคาญนะครับ สร้างความรบกวนให้กับเพื่อนๆอย่างเงี้ยในปาร์ตี้ก็
จริง อ๋อ ตอบโจทย์มาก
นี่คือตอบโจทย์นะครับผมใช่แล้ว
เออตอบโจทย์มากๆ แล้วก็ดีเยี่ยมดีเลิศค่ะ
นะ
ตามที่พี่นุกบอกเลย ก็ว่าหลายๆคนเนี่ยฟังมาขนาดนี้ ก็น่าจะรู้สึกถึงความคุ้มค่าเหมือนที่ตอนแรกที่เราแบบเกริ่นๆกันไปตั้งแต่แรกเลยว่าเจ้าASUS TUF Gaming ตัวเนี้ยเป็นโน้ตบุ๊กราคาคุ้มค่า ส
ผมเชื่อว่าเพื่อนๆทางบ้านอยากรู้สเปคและราคาแล้วล่ะ
เปคก็ดี อ่ะ
สำหรับตัว ASUS TUF Gaming ปี 2022 รุ่นนี้นะครับ ผมใช้คำว่า
ใช่
TUF Gaming A15 ปี 2022 แล้วกันเนาะ
อือหือ
สำหรับสเปคเนี่ยน้องเกิลอยากรู้หรือยัง
อ่ะ
อยากรู้หรือยัง
เราได้ มาเพิ่มเติมมาเลย มีอะไรอีกบ้าง
ผม ที่บอกว่าสวยแรงทนนะครับ สเปคเป็นยังไงนะครับ
อ่ะ จัดมา
เริ่มด้วย CPU ครับ CPU จะเป็น AMD Ryzen 7 6800S นะครับ
ว้าว
เป็นแบบ CPU แบบ 8 Core 16 Thread กระบวนการผลิตใหม่ล่าสุด 6 นาโนเมตรนะฮะ
โอ้โห
ในส่วนของตัว Clock Speed เนี่ยจะมีความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 4.7 GHz นะครับ
อือหือ
ตัว RAM ให้มาที่ 8 GB แบบ DDR5 ครับ และมีระบบบัสสูงปี๊ดเลยครับ 4,800 เมกะเฮิรตซ์
โอ้โห
สูงมากครับ จากเดิมเนี่ย3,200 ใน DDR4 เนี่ย
ค่ะ
4,800 เมกะเฮิรตซ์และก็ตัว Storage เนี่ยจะเป็น NVMe SSD M.2 ความจุ 512 GB นะครับกราฟิก on CPU จะเป็น
อ่าฮะ
AMD Radeon RX 680M นะครับ ตัวการ์ดจอแยกมีด้วยแรงด้วยเล่นเกมลื่น
อืม
ๆ ไปเลยครับ กับ NVIDIA GeForce RTX 3050 4 GB DDR6 นะครับ และตัวจอเนี่ยจะเป็นหน้าจอ 15.6 นิ้วนะครับ Refresh Rate อยู่ที่ 144 Hz นะครับผม
โห 144 เฮิร์ตซ์ก็คือเลื่อนปื๊ดปาดเลย
สวยแจ๋วเลย ใช่ครับ ในส่วนของตัวเครื่องจะมาพร้อมกับ Microsoft Windows 10 นะครับ พร้อมกับประกันแบบ
อือหือ
On-Site Service 2 ปี ประกัน Perfect Warranty หรือประกันอุบัติเหตุอีก 1 ปีนะครับ
อือหือ
ราคาอยู่ที่
มาค่ะ ราคา
37,900
เออ ใช่ ถูกไหมถูกไหม เดี๋ยวก่อน
ถูกไหม
ราคาอยู่ที่ 37,990 บาทค่ะ เป็นไงคะ
37,900
ก็ว่าสเปคขนาดนี้ กันว่าสเปคขนาดนี้หรือว่าในเรื่องของแบบโอ้โหการพัฒนาใหม่แรงทนสมคำล่ำลือ
ใช่ครับ
ได้ราคามาเนี้ยกันว่าถือว่าตอบโจทย์สาย gaming มากๆ เป็นราคาแบบกลางๆ เอาอย่างนี้เรียกว่าราคาคุ้มค่า
คุ้มค่าครับ
โอ้
Ryzen 7 การ์ดจอแยก
ถูกต้อง
SSD 512 กิกและแรม DDR5 แบบใหม่ล่าสุดเลยนะครับผม
โอ้โห เยี่ยมค่ะ หมดเนาะวันนี้เราค่อนข้างที่จะแบบบอกรายละเอียด
อืม
หรือว่าแบบว่า preview ไปค่อนข้างที่จะครบเดี๋ยวตัวนี้จะมีพี่นุกรีวิวด้วยหรือเปล่า
ใช่แล้วครับ มีครับ เดี๋ยวเราจะมีรีวิวก็ฝากติดตามชมใน YouTube Channel นะครับผมแล้วก็Facebook
YouTube ของเรา
Fanpage ทั้ง BaNANA และ BaNANA Equip ด้วยแล้วกันนะครับ ทั้ง 2 ช่องทางเลยนะครับ
ถูกต้อง ถูกต้องเลยรอติดตามชมกันใครอยากที่จะแบบว่ารีวิวการใช้งานตัวเต็มๆ รอพี่นุกรีวิวได้เลยใน YouTube ของเราเนาะ
ครับผม
ส่วนวันนี้ค่ะก็อย่างที่บอกไปค่ะ เจ้า ASUS TUF Gaming A15 ปี 2022 ราคาอยู่ที่ 37,990 บาทค่ะ สามารถซื้อได้แล้วที่ร้าน BaNANA และ BaNANA Equip ได้ทุกสาขาเลยเนาะเข้าไปเลยใครอยากรู้อยากจะสอบถามอะไร ไปสอบถามกับพนักงานที่หน้าร้านก็ได้
อยู่ที่บ้านล่ะ
ถ้าอยู่ที่บ้านก็สามารถช็อปออนไลน์สบายๆก็ได้ค่ะที่
อืม
www.bnn.in.th ได้เลยค่ะ
ไม่มีเงินสดล่ะ
เรามีวิธีการซื้อเดี๋ยวก็จะแบ่งให้ละกัน ถ้าไปซื้อที่หน้าร้านเราสามารถผ่อนได้ด้วย ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่อยากจ่ายเต็มไม่อยากโอนเต็ม
อืม
เราสามารถผ่อนได้สบายๆ 0% นานสูงสุด 36 เดือน
ถ้าไม่มีแฟนล่ะ
โอ้ยไม่อ้าวแล้วก็คือทิ้งไว้เดี๋ยวมีคนติดต่อกันไป อะไรกันเนี่ยเป็นช่วงเวลาขายของช่วงเวลาหาลูกค้าเนาะ
ว้าว โอเคครับผม
<laughs> อะไรกันเนี่ยเอายังไม่จบเมื่อกี้อย่างที่บอกไปหน้าร้านสามารถผ่อนได้ 0% นานสูงสุด 36 เดือน หรือว่าซื้อออนไลน์ค่ะเมื่อกี้ที่กันบอกว่าที่ bnn.in.th นะคะผ่อนได้ 0% นานสูงสุด 10 เดือน
โอ้โห
ถือว่าเยอะนะคะ
10 เดือน
10 เดือนผ่อนแป๊บๆอะไรเงี้ยก็หมดแล้ว แล้วส่วนใครที่ไม่มีบัตรเครดิตค่ะ สามารถผ่อนได้เหมือนกันนะ
ผ่าน
ผ่อนได้2 24 เดือนผ่านกับ True Money Wallet
True Money Wallet
ว้าว
True Money Wallet นะครับ
ใจดีมาก
เฉพาะของที่บริษัทเรานะครับ ที่เป็น BaNANA BaNANA Equip นะครับ
อ่าฮะ อือหือ
ทุกสาขาเลยครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีบัตรเครดิตเนี่ย อันนี้เข้าใจนะครับว่าทุกวันนี้การเงินเนี่ยมันหายาก
ค่ะ ใช่ ยิ่งจ่ายช้าก็ยิ่งดีเนาะ
บัตรเครดิต บัตรเครดิตธนาคารก็อนุมัติยากครับ ไม่มีบัตรเครดิตอยากจะผ่อนสินค้าก็นึกถึง
โอ้
BaNANA และ BaNANA Equip ครับ เพราะว่าเพียงแค่คุณมีสลิปเงินเดือน
อ่าฮะ
Statement นะครับผม แค่นี้ครับ ก็สามารถขออนุมัติสินเชื่อ True Money Wallet จากสาขาต่างๆของ BaNANA และ BaNANA Equip ได้ง่ายๆครับ ไม่เกินชั่วโมงหนึ่งก็ได้แล้ว
จริง โอ้ยแค่ชั่วโมงเดียวเหรอคะ
ใช่ครับผมก็สามารถ
เร็วมาก
รู้เรื่องของ ยอดเงินที่เราสามารถทำการอนุมัติได้ครับ
อ่าฮะ
ได้เท่าไหร่อะไรไง
โอ
ก็สามารถผ่อนสินค้าได้เลยครับ
้
ง่ายๆครับ
ถือว่า BaNANA ของเราตอบโจทย์มากๆค่ะ
อืม
ทั้งในเรื่องของเอาสินค้าดีๆ มาแนะนำราคาก็ดี แถมยังมีแบบโอ้โหผ่อนเพลินอะไรอย่างนี้ ถือว่าตอบโจทย์มากๆเนาะในยุคสมัยนี้ แล้วก็ตอบโจทย์น่าจะถูกใจสายเกมแน่ๆ
ใช่ครับ
ใครที่สนใจก็อย่างที่กันบอกไปว่าลองศึกษาลองดูรีวิว แล้วก็สั่งซื้อกันได้ อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมไปที่หน้าร้าน ประมาณนี้เนาะวันนี้เราก็มาแนะนำเจ้า ASUS TUF Gaming A15 ปี 2022 ในราคาสบายๆ แล้วก็คุ้มค่าตอบโจทย์สายเกมมิ่งเนาะสำหรับวันนี้ครบไหมคะพี่นุ๊ก
ครับผม ครบเรียบร้อยครับ
ครบค่ะ สำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนแล้วค่ะ พบกันใหม่BaNANALive หน้า แล้วเราจะเอาสินค้าอะไรมารีวิวมา preview หรือจะมีโปรโมชั่นอะไรดีๆ รอติดตามชมกันค่ะสำหรับวันนี้ bye bye ค่ะ
สวัสดีคร
เยั
บ
้